แนะนำเลยคันนี้รถตู้จับเด็กนะ สามพัน ดีเซลตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวหน้าไฟลูกแก้วก็คือจะเป็นตัวท็อปประตูเนี่ยจะเป็นสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาคันนี้มันอาจจะเป็น Ventury ที่ไม่ได้ถูกที่สุด หรือเป็น Ventury ที่ไม่ได้แพงที่สุดแต่ก็เป็น Ventury ที่ดีที่สุดอีกคันหนึ่ง ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย พามาดูรถตู้เข้าใหม่นะครับแนะนำเลยคันนี้รถตู้จับเด็กนะเป็น TOYOTA VENTURY นะครับ สามพัน ดีเซลตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวหน้าไฟลูกแก้วก็คือจะเป็นตัวท็อปอันนี้คือเป็นของเดิมเลยนะฮะแบบไม่ต้องแปลงเพิ่มนะครับรถเนี่ยจะเป็นสีดำเดิมๆเลยปกติถ้าเกิดอย่างเราเห็นเนี่ยอันก็จะได้มาเป็นตัวสีขาวซะเยอะทั้งเบนซินกับดีเซลนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดส่วนมากเนี่ยคนจะนิยมเป็นตัวท็อปกันซะมากกว่าเพราะว่ามันจะได้มาเป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาแบบนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องตัวการขายถ้าเกิดนับว่าเป็นตัวมือสองนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์สองดวงแล้วก็ตัดหมอกคู่หน้ามีติดตั้งมาให้กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมขนาดใหญ่คืออย่างปัจจุบันตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนจาก Ventury มาเป็นตัว Majesty นะครับเพราะนั้นคนก็จะได้รับความนิยมสำหรับตัว Majesty เยอะกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างตัวเก่าเนี่ยเอามาเทียบใกล้เคียงกับความน่าซื้อมากที่สุดก็ต้องเป็นตัวท็อปแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้กันนิดนึงนะฮะรถเดิมไหมรถสวยไหม แผงหลังคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ สติ๊กเกอร์มอกงมอกอยู่ครบนะฮะฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นของเดิมไม่มีการเปลี่ยนใส่เป็นตัวฝาคาร์บอนมานะครับติ๊กกงติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเหมือนกันนะฮะและก็น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีรถพวกนี้คือมันจะมีอยู่สองแบบครับ เหมือนกับไฮแอท นั่นคือหมายความว่ามีการทำแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมมันจะมีทั้งตัวรถที่จัดไฟแนนซ์ไม่ได้และตัวรถที่จัดไฟแนนซ์ได้แต่ถ้าเกิดอย่างปีใหม่ๆเนี่ยคือมันก็จะได้เปรียบมากกว่าแต่ราคามันก็จะสูงมากกว่าตัวปีต่ำเพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคันนี้มีการแต่งมีการทำนู่นทำนั่นทำนี่มาพอเราเอาไปตรวจก็ต้องเอาไปตรวจแบบดำน้ำเพราะนั้นตรงนี้เราเลยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เน้นเป็นตัว standard เดิมๆจะดีมากที่สุดนะฮะคราวนี้ผมพามาดูตัวด้านข้าง ภาษีหกแปดแล้วนะครับสีด้านข้างเนี่ยสีเดิมเลยเก็บปรับสภาพทุกอย่างหมดแล้วเรียบร้อยรถสีดำเนี่ยเป็นอะไรที่หลายคนหลีกเลี่ยงกันเยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามันเป็นดำไม่ดีเนี่ยประตูทั้งบานเนี่ยหรือว่ามองแค่ตัวครึ่งประตูเนี่ยมันจะข้างบนเนี่ยมันจะเข้มข้างล่างเนี่ยคือมันจะอ่อนมันจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยพวกนี้คือมันหลอกตาสำหรับคนซื้อไม่ได้ นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราคิดและก็นึกถึงในสิ่งตรงนี้ได้ในระดับที่เรียกว่าไทยฐานะของผู้ซื้อบ้าง นะครับมันก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดยังมามองแบบนี้ยังไงลูกค้าก็ไม่ซื้ออยู่ดีถูกต้องไหมฮะล้อแม็กอลลอยนะฮะยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นใส่เป็นตัวยี่ห้อดันลอปมาให้นะครับปกติอย่างรถพวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเป็นตัวล้อแม็กซะมากกว่าคราวนี้ให้ดูตัวภายในนะฮะสำหรับออปชั่นเนี่ยมันดีอันนี้ต้องยอมรับ นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะแล้วก็กระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ส่วนจอเนี่ยใส่ ซี ดี ได้นะครับก็จะมีตัวระบบ T-Connect และก็เชื่อมต่อบลูทูธสำหรับกล้องมองหลังเนี่ยมันจะไม่ได้แสดงตรงตัวจอแต่มันจะไปแสดงตรงกระจกมองหลังซึ่งทำมาเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำหมดเลยสำหรับตัวนี้ลูกเล่นเนี่ยพวกแบบของตรงของแต่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะนะครับคันนี้ถ้าเกิดอย่างเราลงนับเนี่ยสำหรับเครื่อง สามพัน ก็จะเป็นตัว หนึ่ง เค ดี นะครับแต่ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ประตูเนี่ยจะเป็นสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา เราจะ control เปิดจากด้านนอกหรือเราจะ control เปิดจากด้านในก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ย ถือว่าทำตัวเบาะเนี่ยมาเป็น pattern ที่ดีมากของเดิมจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยจะแบ่งแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ หรือเป็นตัวเบาะแยกส่วนตำแหน่งตอนหลังเนี่ยจะเป็นแบบ หกสิบต่อสี่สิบ นะครับเดี๋ยวตอนท้ายแอมพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับก็คือจะเป็นตัวจอกลาง มีเฉพาะตัว V อย่างเดียวเท่านั้นตัว G ไม่มี นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าหลายท่านเนี่ยจะนิยมเป็นตัวเครื่องดีเซลมากกว่าเบนซินเยอะนะครับเนี่ยนะฮะสภาพคือแบบสวยเลยแล้วก็เบาะนวดหลังได้ด้วยนะถ้าเกิดอย่างคุณพ่อคุณแม่นั่งในตำแหน่งด้านหน้าตรงนี้ก็ถือว่าเดินทางในระยะไกลเนี่ยคือแบบสะดวกสบายเลยนะครับรถพวกนี้เนี่ยความที่มันเป็นเซ็นเซอร์เนี่ยคือมันจะเยอะ เพราะนั้นพอเวลาเราจะไปซื้อรถไปลองรถหรือว่าอะไรแบบนี้ก็เช็คในส่วนของเซ็นเซอร์ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวามือด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยวพามาดูตัวด้านหลังกันบ้างด้านท้ายตัวนี้เซ็นเซอร์ไม่มีคิ้วฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็โลโก้ Ventury นะครับมีเป็นตัวปุ่มกดล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถอันนี้มีติดตั้งมาให้คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูตัว ตอนสุดท้ายกันบ้าง ในการทำเบาะตอนสุดท้ายมาเนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะที่อยู่ในระนาบเดียวกันแต่ไม่ใช่ตัวเบาะติดกันซึ่งตรงนี้มันจะสามารถพับเก็บได้แบ่งออกมาเป็นแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ ส่วนสำหรับในตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยจะมีพนักพิงศีรษะทั้งหมดสี่อันซึ่งถ้าเกิดอย่างเรานับเนี่ยเรานับรวมกันไปหมดทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าในเรทราคาสำหรับมือสองเนี่ยมันไล่เลี่ยกับพวกแบบอย่าง Fortuner เพราะนั้นถ้าเกิดพอเวลาเราตัดสินใจจะซื้อรถใช้งานในครอบครัวสักครั้งหนึ่งหรือสักครั้งหนึ่งมันสามารถที่จะเอาไปอยู่ในตัวเลือกได้นะครับมือหนึ่งก็อยู่มาล้านกว่าสำหรับ Ventury รถตู้มันมีราคาเป็นล้านอยู่แล้วนะครับหลักแสนมันไม่ค่อยมีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าอาจจะบอกว่า ราคามันอาจจะสูงจนเกินไปอันจะบอกแบบนี้นะครับ Ventury เนี่ยมันมีในตลาดมือสองเนี่ยเยอะ เราไม่ได้บอกว่าที่อื่นมันไม่ดีหรอกนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับคนคนซื้อว่าจะเลือกซื้อหรือไม่ซื้อ คันนี้มันอาจจะเป็น Ventury ที่ไม่ได้ถูกที่สุด หรือเป็น Ventury ที่ไม่ได้แพงที่สุด แต่ก็เป็น Ventury ที่ดีที่สุดอีกคันหนึ่ง แล้วมันได้มาเป็นตัวท็อปแบบนี้ด้วย อันว่าภาษีในการเลือกซื้อ หรือในการตัดสินใจในการซื้อคันนี้น่าจะดีกว่าที่อื่นแน่นอน ราคามันอาจจะสูงกว่าอย่างที่เราได้มีการตั้งใจไว้ แต่รถมันเป็นตัวปีใหม่ โฉม สิบแปด สิบเก้า โฉมสุดท้ายแล้วสำหรับตัวนี้ คันนี้นะฮะ ราคาตั้งขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดสมมุติว่าบางท่านมีเครดิตนะ ดาวสักประมาณแสนห้าสวยมาก สำหรับรถพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดเครดิตแบบดีมากๆเลยนะฮะ เงินเดินบัญชีเป็นแสน มีเงินเดินบัญชีแบบเป็นประจำฟรีดาวได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่อาจจะผ่อนแค่อย่างเดียว ไฟแนนซ์มันอาจจะบอกว่า เฮ้ย เครดิตแบบนี้ยังไม่ดีนะ ดาวสักประมาณแสนหนึ่งเนี่ย อันว่าสวยเลย ไม่ต้องถึงแสนห้าก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีงบเยอะกว่านั้นก็ดาวได้ เพราะว่ามันจะเข้ากับตัวเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดแปดเก้า ด้วย ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะ เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ ปฏิพัทธ์ออโต้มาก็ได้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ